สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับฟ้าค่ะที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีของเรานะคะ วันนี้ค่ะฟ้าพาพี่ๆทุกท่านมาชมนะคะสำหรับเจ้า Benelli Leocino 500 นะคะโฉมนี้ปี 2020 เลขไมล์วิ่งใหม่ที่ 19,000 กิโลเท่านั้นเองนี่รอบคันเป็นสีแดงดำนะคะ มีใส่ชิวหน้าแต่งนะคะ ชุดหน้าสวยๆนะคะยางใหม่ๆแบบนี้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีแต่งในส่วนของไฟสปอตไลท์นะคะกาบหม้อน้ำค่ะ และ crash bar แต่งมาให้ครบๆเลย รอบตัวถังใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยมากๆนะคะ ที่สำคัญค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นี่มีปี๊บหลังไปให้กันอีกหนึ่งใบพร้อมๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครชอบตามหาค่ะเจ้า Benelli Leocino 500 นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาเซลฟ้าได้เลย หรือท่านใดอยู่บริเวณใกล้เคียงร้านค่ะ สามารถเดินทางเข้ามาชมคันจริงได้ เซลฟ้ายินดีให้บริการค่ะ